มาแล้วพี่น้องพ่อต้นหมักหว้าแล้วพี่น้องบ้านนี้ หมักหว้ายังเนาะหมักหว้าหน่วยดำๆนี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้สิได้ขึ้นหมักหว้ากินแล้วพี่น้อง ที่ต้นหมักหว้าพี่น้อง หมักหว้ากาภาษาอีสานเอิ้นหมักหว้ากาครับ เห็นหน่วยมันบ่พี่น้องหน่วยดำๆหมักหว้า กลมๆดำๆพี่น้องเดี๋ยวผู้ขาสิซูมให้เบิ่งเด้อ โอ้มันคือสะท้อนแสงแท้พี่น้อง โอ้สิขึ้นกินหมักหว้าเลยบัดนี้ ได้ซูมให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่เนาะหน่วยมันคือ สะท้อนแสงแท้เนาะ สิหน่วยดำๆครับนี่ เดี๋ยวถ่ายหน่วยงาต่ำๆมันพี่น้อง งามันสูง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องหน่วยมันนี่ หน่วยดำๆครับพี่น้องหน่วยดำๆมันสามารถกินได้เด้อพี่น้อง นี่บอกว่า ใช่ละ โอ้สุ่มไก่ไรกะ มันโอ้ยโลนเบิดอะพี่น้อง สุ่มไก่ลายมัน ภาพมันแตกพี่น้อง นี่ครับโอ้โอ้โอ้ นี่หน่วยมันนะพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับหน่วยบอกว่าบอกว่ากาบ้านบ้าน จังหวัดอุบลเอิ้นบอกว่าบักว่ากาครับได้ซิมมันก่อน จองเอาเลยครับมันอยู่ต่ำหนึ่งต้นบ่ต้นบ่สูงพี่น้องถ้าสมัยเก่านี่มีบางไม่กินเนี่ยพี่น้อง คุมือบางหาสิเฮ็ดยาก็บ่มีพี่น้อง นี่ครับหน่วยมันเป็นแบบนี้ กว่าครับบักว่าบักว่ากา เพิ่งซิมมันก่อนพี่น้อง กินเข้าไปลิ้นสีดำๆนะพี่น้อง ผู้หากินให้เบิ่งเด้อ บักว่ากาพี่น้อง อืม อ๋อ ฝาดพี่น้อง ไม่ว่าต้องกิน ว่ากะ มุมเขาตัวเดียวเลยพี่น้องแบบกินยา โอ้ หลายอยู่ครับหลายหลาย งานแห่งหลาย จนสะท้อนแสงพี่น้องบ่เห็น โอเคพี่น้อง เราเก็บกินหมากหวานจักหน่อยพอเฮ็ดจังทายให้เบิ่งอีกสวัสดีครับ